ยาย เคยเห็นหน้าไหม เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นในทีวีนะสิ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สวัสดีครับ เอาตังค์ด้วยแม่ เวลาแกะซองออกแล้วห้ามโยนทิ้งซองนะ เก็บซองไว้ จะได้จำกันนานๆโชคดีนะครับ สู้ๆนะ จำชื่อกันไว้ให้ดีๆนะ ยาย เคยเห็นหน้าไหม เคยเห็นไหมครับ เคยเห็นในทีวีนะสิ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้มากับท่านพระครูไทยนะครับ
โอเค
ท่านพระครูมาครับ
เยอะมาก
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอาของมาก่อน
ป้าใจเย็นเนาะใจเย็น
ของมาก่อนเอาของมาก่อน
ใจเย็น
เอาลำแรกก่อนเลย
อยู่บนนะ
เก่งจังเลยนะเป็นผมนะชอบมาแล้ว
ยาวตามข้างในด้วยนะใครที่ยังไม่ได้อ่ะ
ถอยแล้วนะครับ
มีไม่ครบนะ หมดแล้วก็หมดเลยครับ
ผมอยากลงไปลุยน้ำจังเลยแต่มันลึก
น้ำด้วยใช่ไหม
ตรงนี้ก็ประมาณ5 เมตรมั้ง
แต่ว่าตังนี่เอาฝากไปยื่นให้ยายหน่อย
พี่บอยจับตรงนี้
น้ำแจก
โอเคยาย
ท่านน้ำด้วยครับท่านน้ำ
เอายายมา
น้ำแพ็คเดียวโอเค
น้ำแพ็คหนึ่ง
น้ำแรงนะแม่เนาะ น้ำครับ น้ำได้ไหมครับ เอาตังค์ด้วยแม่ เวลาแกะซองออกแล้วห้ามโยนทิ้งซองนะ เก็บซองไว้ จะได้จำกันนานๆ ยาย ผมเอาตังค์ใส่ในซองนะใส่ในถุงนะ สาธุครับยายครับ ครับยายครับ อ้าวยาย ตรงนี้เนาะ น้ำเนาะ เอาฝาก ยาย ตาไม่เห็นแล้วเนาะเป็นต้อใช่ไหม
น้ำด้วยครับ
มาทางเดียวได้ เดียว หนักเดียวเหรอ
จ้า
น้ำอีกป่ะ
ใจเย็นทีละลำครับทีละลำครับ
เดี๋ยวค่อยเข้าเดี๋ยวให้ตรงนี้ออกก่อนนะคะเดี๋ยวให้
อ๋อมาสองคน
หยิบ
นี่ครับน้ำด้วยครับ
สองบ้าน
ใจเย็นใจเย็น
สองบ้าน
น้ำหมดยังครับ
ตังด้วย
อยู่ฟันอยู่หลัง
ตังสองซอง
ได้แล้วไปเลยครับ
น้ำหมดแล้วใช่ไหม
น้ำ
น้ำหมดแล้วครับน้ำเหลืออีกลำอ่ะ
เนี่ยน้ำเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ที่ แถว วัดบันไดช้างนะคะ จังหวัดอยุธยาค่ะ
มาถึงนี่แล้ว ซื้อได้เขา
พื้นที่น้ำค่อนข้างที่จะสูงมากนะคะ
ใจเย็นใจเย็น ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ใจเย็นครับใจเย็น ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบ ไปครับ ไม่ต้องรีบนะครับ แจ๋วระวังมือระวังมือป้าแจ๋วไม่น่าถอยลงไปข้างล่างอีกหน่อยนึง
เนี่ยย
เอาย่าม พี่อันเอาย่ามให้พระครูย่ามพระครูมาหน่อยย่ามอ่ะ
อันนี้3 ถุงอันนี้มาอีก2 ถุง
เอาย่ามมาหน่อยย่ามอ่ะ
พอไหมเนี่ย ให้1 ถุง ให้1 ถุง
ขอย่ามหน่อยเน้นขอย่าม
สอง
แป๊บหนึ่งนะครับเอาไปถุง
ย่ามย่ามย่าม
โอเคจ้า ถอยเลยแม่ถอยเลย ระวังไปชนยายนะ สองชุดเอาสองซอง เอาถุงมา
นี่ฮะ
นี่ครับนี่ครับข้างหลังมี ไอ้ส่งไปดู
สองถุง พอ น้ำหมดครับน้ำหมด
น้ำหมดอันนี้ น้ำอยู่ลำนู้นอ่ะ อ่ะ นี่ครับนี่หมดนี้
เอาตังมาตังมา
ครบยังครับ
เอาพ่อ เอาค่อยๆถอยนะพ่อนะเดี๋ยวชนกัน ซองไม่ซองยังพี่ เอาซองอีกซองหนึ่ง โชคดีนะครับ
หมดแล้ว
สู้ๆนะ จำชื่อกันไว้ให้ดีๆนะ
หมดยังคุณยอด
ข้างในอีก เรียกข้างในหน่อย ตะโกนเรียกกันหน่อยเร็ว ฮะ
มีครับตรงนี้ก็มี
มีอีกประมาณ10 ชุด
ตรงนี้ก็มีครับ
พี่ชัยเอายังไง อีก
6 ชุด 10 กว่าค่ะ
เนี่ยตัวเล็กมาแล้วเนี่ยโอ้
อันนี้เท่านะคะ
โน่นโน่น
ไม่
เออ
หมดยังคุณยอด
ฮะ นี่เหรอ หันหลังนิดหันหลังหันไม่จะถ่ายข้างหลัง
ไหนโอ้โซเนี่ยหัวเวียนเนี่ย
พี่เสียงเนี่ย ไปไหนคุณยอด
เหลือกี่ชุด
ที่
มีออกมาอีกไหม
ไม่มีแล้ว
7 ชุดจ้ะ
เดี๋ยวถ้างั้นไปนี่ที่พิเชษ บ้านพี่เบทูลเนี่ยที่ท่วมเยอะๆตรงเนี้ย เนี่ยครับหลังข้างหน้าเนี่ยครับ
ปล่อยเชือกนะ
ได้
เดี๋ยวให้เขาไปใกล้เรือหน่อยจะเอาย่าม